สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดจะมาพูดถึงเรื่องตัวเลขที่ว่าแอดลงให้ไว้นะคะ ทั้งหมด ห้า ครั้ง ครั้งแรก ครั้งแรกก็จะเป็นเด่น เจ็ด เจ็ดสาม ครั้งที่สองเด่น เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดหก ครั้งที่สามเด่น เจ็ดสอง สองหก ครั้งที่สี่เด่น ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง สามตัว สามห้าหนึ่ง นะคะ ครั้งที่ห้าเด่น ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สามตัว เก้าศูนย์หนึ่ง ถ้าแอดชอบแอดก็ชอบครั้งสุดท้ายค่ะ ครั้งสุดท้าย แอดจะชอบครั้งนี้ ครั้ง ครั้งที่ห้า ครั้งสุดท้ายนะคะ ถ้าแอดชอบแอดก็จะชอบตัวนี้ แอดชอบตัวนี้นะคะ แอดชอบตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนก็เลือกได้เลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ว่าชอบตัวไหน แต่ถ้าถามใจแอด แอดชอบตัวสุดท้ายเนี่ยค่ะ ครั้งที่ห้านี่นะคะ แอดชอบตัวนี้ ตัวเลขจะมีหลากหลายที่เปลือกต้นไม้ ทุกคนก็จะมองได้หลายตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้พิจารณาดูดีๆนะคะว่าเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หวยต้นไม้มันก็มีมานานแล้วตั้งแต่โบราณแล้ว ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคน ใครไม่เชื่อก็ ก็ไม่ต้อง ก็ไม่ต้องเล่นค่ะ ก็จบแค่นี้นะคะ อันนี้เป็น เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ แอดก็แอดบอกว่าแอดชอบครั้งนี้ ครั้งสุดท้ายแอดจะเล่นตัวนี้ แอดจะเล่นตัวนี้นะ แอดจะเล่นตัวนี้ แอดจะเล่นตัวนี้ อันนี้ อันนี้คือแอดชอบนะคะ ถ้าสามตัวก็จะเป็นตัวนี้ ถ้าสามตัวนะ กลับด้วยนะคะ กลับด้วย ถ้า ถ้าจะเล่นก็กลับด้วย อันนี้ก็กลับด้วยนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ แอดชอบแบบนี้ โชคดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย พรุ่งนี้รวยค่ะ สวัสดีค่ะ